คุณหลายๆเด้อเพื่อนเด้อ เดินทางปลอดภัยจ้าเพื่อน ขอบคุณนะคะ คุณเพื่อนๆทุก อินผักแว่น สวัสดีแม่ภูไท ส่งกำลังใจให้ค่ะจ้า ขอบคุณค่ะ คุณแม่สำรวย คุณแม่สำรวยตกบ่จ้า บ่ค่ะ คุณยายสมจ๋า แถวบ้านเฮาบ่ตกค่ะ วันนี้เป็นวันพิเศษจริงๆ นะคะเพื่อนๆ สวัสดีค่ะ น้องสมภารนะคะ เพื่อนๆ ค่ะ ธรรมดาแม่ผู้ไทก็ขึ้นตอนเที่ยงนั่นล่ะค่ะ แต่ว่ามื้อนี้มีภารกิจจักหน้อยค่ะ ลา คุณ AI ค่ะ นี่คือเสียงธรรมชาติค่ะ นานหาหญ้าโลด ค่ำแล้ว ค่ำแล้ว ข้อยก็มาปล่อยนี่ละ ปล่อยอยู่ในสวนยางนี่ละค่ะ ก็เลยถือโอกาสอ่ะ คุณยายน้องคอปเตอร์ สวัสดีจ้า กับ วันนี้แม่ผู้ไทมาเปิดบ้านนอกสถานที่นะ น้องหมวย แม่ผู้ไทมาเปิด มาค่ะ คุณเอราวัณทักทายรอบห้องค่ะ คุณเอราวัณก็ทักทายรอบห้องนะคะ ขอบคุณนะคะ ที่มาแวะส่งกำลังใจให้แม่ผู้ไทมื้อนี้ค่ะ แม่ผู้ไทยินดีต้อนรับนะคะ สมพานค่ะ สวัสดีค่ะ นะคะ คุณเพื่อนๆ ทุกๆ ท่านทุกๆ คนค่ะ คุณป้าประภาก็สวัสดีกับคุณน้องเอราวัณจ้า คำนี้ก็ดีใจละค่ะ คุณพี่เรื่องฤทธิ์ อยู่ดีสำบายอยู่บ่ ขอบคุณนะคะ เพื่อนๆทุกๆคนทุกๆท่านค่ะ ที่มาเป็นกำลังเพื่อขาดเพื่อเกินค่ะ คุณเพื่อนๆแม่ผู้ไทยขอ 1 ชั่วโมงกับ 2 นาทีค่ะ ค่ะ สวัสดีค่ะน้องลุงที่ว่า คุณรัตดาสันทาลุไนกำ แม่ขึ้นเวทีจ้า ขอตัวก่อน แม่ขึ้นเวทีจ้า แดดเย็นแดดอ่อนแล้วค่ะมื้อนี้ คุณป้าพา ขอให้คุณป้ามีสุขภาพแข็งแรงนะคะ อย่าเจ็บอย่าไข้นะคะ คุณป้าจ๋า ขอบวัดดีเช่นกันค่ะ คุณแม่สำรวยเพิ่นว่า เพิ่นก็สวัสดี ชมบรรยากาศธรรมชาตินะคะ ไม่มีฝนน้องหมวยว่า ใช่ใช่ฝนเขาไปแล้ว เขาทิ้งช่วงแล้วบ่ตกเลยค่ะ ฝนเพิ่นทิ้งช่วงไปแล้วค่ะ สุมือก็ได้ทอเก็บกักน้ำอยู่ในไหหน้าไว้บ้านป้าประภา เวลานี้เท่าไหร่คะ เวลาเท่าไหร่เนาะ สุดโทกำลังรับชมค่ะ เชิญจ้าคุณนุชนาธคุณนุชนาธสวัสดี แวะทักทายค่ะ จ้า สวัสดี มาปล่อยน้องเพิ่นเลงเพิ่นกินหญ้าเล่มกิน เดี๋ยวนี้แม่ผู้ไทยเพิ่งได้ 90 59 47 นาทีจ้า คุณยายน้องคอปเตอร์ ยายสมทำกับข้าวเย็นอยู่จ้าเชิญตามสบายค่ะ คุณฤทธิ์ก็มายืนยันตัวตนคือหมูหลายๆคนนั่นล่ะค่ะแม่ผู้ไทยผ่าน 60,000นะ ส่งดาวให้ค่ะ จ้า ขอบคุณนะคะ แม่ผู้ไทยมาเปิดบ้านยืนยันตัวตนนะคะ ไม่ต้องก็อยู่จังสีละ <laughs> ย่ำคำๆกับมาปล่อยงวด เป็นกำลังใจซึ่งกันและกันนะคะ คุณเพื่อนๆ คุณนุชนาถสุดโท เพื่อนๆ เปิดบ้านมาทักทายเพื่อนค่ะ ไม่มีฝนน้องหมวยว่า ใช่ใช่ฝนเขาไปแล้ว เขาทิ้งช่วงแล้วเนาะเอาเวลาที่เฮาว่างเนาะค่ะเพื่อนๆ แม่ไก่ทองมาโซภาสวัสดีกับคุณเนาะเพราะว่าแถวแถวนี่ฝ่าเป็นป้ายลายอยู่ค่ะ ส่งกำลังใจนะคะ ค่ะ ขอบคุณคุณประภาว่าสวัสดีค่ะน้องสมพานคุณสมพานนะคะเด้อ มื้อนี้ดีใจค่ะ เป็นมือพิเศษ เพราะว่ามื้อนี้มีเพื่อนมาเยี่ยม สวัสดีเนาะจ้า ขอบคุณนะคะเด้อคุณแม่สำรวยค่ะ ขอให้สมพรปากคุณแม่เถอะเนาะ รัดดาจ้า คุณ AI กับเพื่อนกับคือสีบวาหยังดอกเนาะเพื่อน วันนี้เป็นวันที่ 15 เดือนสิงหาค่ะ เดือนสิงหาคม พศ 2000 คลิปเดียวทุกๆท่านทุกๆคนทั่วโลกด้วยจ้า วันนี้แม่ผู้ไทยมากขึ้นเวมาเปิดบ้าน มาเปิดย่ามนี่แหละเนาะ เปิดตามธรรมชาตินี่แหละเนาะค่ะ แม่ไพวันก็สวัสดีกับคุณป้าพาแล้วก็สวัสดีน้องหมวยด้วยนะคะ กันค่ะเพื่อนๆผู้ใดประท่านพ่อลูกเลือกอะ เชิญค่ะ จับมือเกี่ยวก้อยกันย่างได้นะคะ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณเด้อเสียว มื้อนี้ เอามิธุระ สุดโทกำลังรับชมค่ะ เชิญจ้าคุณนุชนาถคุณนุชนาถสวัสดี แวะทักทายค่ะ จ้า สวัสดี คุณน้องคอปเตอร์ คุณยายน้องคอปเตอร์ก็เดี๋ยวนี้ ค่ำแล้วค่ะ ค่ำแล้วค่ะ ช่วงค่ำๆ แม่ไก่ทอง สวัสดีจ้าค่ะ มีสุขภาพแข็งแรงนะคะ ร่ำรวยร่ำรวยค่ะ คุณพ่า แม่ไอ้แดงเพิ่นก็อยู่นี่ เพิ่นอยู่อำเภอเมือง เพิ่นอยู่บ้านหนองเรือแถวๆ นี่แหละ เพิ่นก็เลยมาเล่นนำค่ะ ไม่มีฝน น้องหมวยว่า ใช่ ใช่ ฝนเขาไปแล้ว เขาทิ้งช่วงแล้ว แล้วแหละเนาะ แม่ผู้ไทยว่า คือสิบ่ลื่นกันปานใดดอก เพราะว่าแถวๆ นี่ โซนแถวนี่ฝนบ่มีค่ะ ค่ะ แดดร้อนจัดเลย ทุกวันนี้ คุณกองศรีทรัพย์มากก็สวัส